สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำฝนอวดลูกสาววัย3 ขวบในลุคเจ้าหญิงน่ารักมากเป็นคุณแม่สาวสวยที่ยังหุ่นเป๊ะปังอยู่เลยครับสำหรับสาวน้ำฝนกุลณัฐที่หลังจากเจ้าตัวห่างหายไปจากวงการบันเทิงเพื่อคลอดลูกสาวอย่างน้องทาเรียและทุ่มเทเอาใจใส่เลี้ยงดูลูกสาวเป็นอย่างดีซึ่งเมื่อน้องทาเรียเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆสาวน้ำฝนก็หวนกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งและการกลับมาครั้งนี้ยังพิเศษกว่าครั้งก่อนๆเพราะเจ้าตัวมาในบทบาทของผู้จัดละครพร้อมโชว์ฝีมือการแสดงอีกครั้งจนหลายคนต่างพากันลุมถามสาวน้ำฝนว่าหวนกลับมาทำงานในครั้งนี้อยากที่จะให้ลูกสาวเดินตามรอยคุณแม่เข้าวงการด้วยหรือเปล่าซึ่งสาวน้ำฝนก็ได้เผยว่าไม่อยากให้ลูกทำงานในวงการบันเทิงเพราะเป็นสิ่งที่ไม่มั่นคงไม่อยากให้ลูกสาวต้องมาเจอข่าวดราม่าทั้งจริงและไม่จริงอยากให้ลูกได้ทำงานตามสายมากกว่าแต่ถ้าลูกอยากทำจริงๆตนอยากสนับสนุนให้ลูกทำงานในวงการบันเทิงต่างประเทศมากกว่าเพราะเส้นทางทำงานและเงินมีแต่จะเพิ่มขึ้นตามประสบการณ์ต่างกับในประเทศไทยยิ่งนักแสดงอายุมากขึ้นเงินและโอกาสยิ่งลดลงล่าสุดสาวน้ำฝนได้ออกมาเผยภาพลูกสาวในลุคเจ้าหญิงพร้อมใส่วิกสีผมบลอนด์โพสท่าอยู่บนเครื่องเล่นพร้อมแคปชั่นว่า My Princess #TaliaWinter #TaliaWinter 3 years old #Princess งานนี้ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยครับยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสวยเหมือนคุณแม่เอามากๆเห็นแบบนี้แล้วสาวน้ำฝนคงจะออกอาการห่วงลูกสาวอยู่ไม่น้อยเลยครับหวานละมุนดีต่อใจจริงๆทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์กันเพียบเลยท่านผู้ชมแล้วครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ